ถึงนะครับนะคลิป EP นี้ก็เป็นคลิปดีๆครับเป็นกำลังใจดีๆนะครับฝากถึงนะครับน้อง <coughs> นางฟ้านะครับ แล้วก็พี่ธนันนะครับนะขอให้ ทั้งสองคนนะครับสู้ๆนะครับนะสู้ๆนะครับเพราะว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนางฟ้ากับ พี่ธนันนะครับนะ ขอให้สู้ต่อไป นะครับ เราก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับผมก็ ส่งแรงใจ ให้กำลังใจนางฟ้าเสมอ นะครับก็ ให้น้องสู้ๆนะครับก็รู้ว่าน้องลำบาก ในตอนนี้ลำบาก ใจแล้วก็เครียดก็ผมในฐานะเป็นยูทูบเบอร์ที่ ผมกับนางฟ้าก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันนะครับ <coughs> สนิทกันมากๆแล้วก็ มีอะไรก็จะ ไลฟ์สดก็จะเป็นเข้ามาคอมเมนต์เป็นแอดมินผมด้วย ผมก็ให้กำลังใจน้องให้น้องสู้ๆนะครับพี่ก็ เป็นกำลังใจให้น้องเสมอ นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วก็พี่ธนันก็ ผมก็เป็นกำลังใจให้พี่ธนันนะครับสู้ต่อไป นะครับสู้กันด้วยกันนะครับพี่เราไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้ว เราเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับไม่เคยคิดที่จะทิ้งพี่เลย แม้แต่นิดเดียว นะครับ ก็ให้พี่สองคนให้ทั้งสองคนนะครับมีสติในการใช้ชีวิต ให้มากขึ้นนี่คือประสบการณ์ของเรา นะครับมันเป็นประสบการณ์ของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มีสติมากขึ้น นะครับให้มีสติมากขึ้นนะครับผมก็ให้กำลังใจทุกคน ที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับสู้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกัน นะครับ EP นี้ก็เป็นคลิปที่ดีครับผมเห็น นางมารอวยพรแล้วผมก็ ดีใจนะที่พวกเราเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันให้จับมือกัน มันเป็นบททดสอบของพวกเราที่พวกเราต้องผ่านกันไปให้ได้ นะครับหนักนิดเบาหน่อยพวกเราก็ช่วยๆกันไป นะครับอภัยให้กัน นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่าไปซ้ำเติมกัน อย่าไปอะไรกันคนเรามันพลาดไปแล้วมันไม่อยากให้เกิดหรอก นะครับเราก็ต้องแสดงจุดยืนของเรานะครับก็คือให้กำลังใจพวกเดียวกัน นะครับผมเห็นหลายคนนะครับตอนนี้ก็ได้ให้กำลังใจ ผมคนนะครับที่ให้กำลังใจนางฟ้าตลอด นะครับแล้วก็พี่ธนัน นะครับ คำว่ามิตรภาพใน YouTube มันก็คือมิตรภาพที่ดี ที่มีต่อกันเสมอมานะครับเป็นมิตรภาพที่ มันยั่งยืนถึงเราอาจจะอย่างนางฟ้าก็ไม่เคยเจอตัวจริงนะครับ แต่ก็มีการคุยกันหลังไมค์ตลอด นะครับให้กำลังใจตลอด น้องมีอะไรน้องก็มาระบายกับผมตลอดเพราะว่าน้องเครียด นะน้องเครียด ก็เลยให้น้อง ให้กำลังใจน้องนะครับ ไม่อยากจะไปซ้ำเติมกันเราอยู่ด้วยกันนะครับก็สู้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกัน อย่าไปซ้ำเติมกันครับคนเรามันพลาดไปแล้วอย่าไปซ้ำเติมกันนะครับ คนเราเรื่องบางเรื่องนะครับมันไม่อยากเกิดอันนี้จากใจผมถึงนางฟ้ากับพี่ธนันเลยนะครับ เรื่องมันพลาดไปแล้วมันไม่อยากให้มีเรื่องให้เกิดหรอกครับ ถ้า พวกคุณไม่เจอเหมือนเขาพวกคุณไม่รู้หรอกครับ นะครับพวกคุณไม่รู้หรอกครับถ้าไม่เจอเหมือนเขา นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้โอกาสกัน นะครับให้โอกาสกันไป นะครับอย่าไป ซ้ำเติมนะ แค่ ไอ้ฝั่งนู้นนะช่างมัน นะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นกรรม กับสิ่งที่พวกมันกระทำไว้นะครับ นะไอ้พวกปักแจ๋วทั้งหลายที่อยู่ฝั่งนู้น นะครับมันต้องรับกรรม ของมัน อีกไม่ช้าอีกไม่นาน มันถึงเวลาที่ พวกเราจะต้องนะครับ ปกป้องสิทธิ์ของพวกเราบ้างแล้ว นะครับเราไม่เรียกว่าเอาคืนนะครับเราเรียกว่าปกป้องสิทธิ์ของเรา นะครับเราไม่เรียกว่าเอาคืนนะครับ พวกเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับนางมารนางฟ้า แล้วก็พี่ธนันด้วยนะครับนะ นางฟ้าและพี่ธนันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กัน สู้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันนะครับอุดมการณ์ที่เรา นะครับ อุดมการณ์ที่พวกเรา สู้กันมา มันก็ยังเหมือนเดิม คำมั่นสัญญาที่เราเคยให้กันไว้ มันก็ยังเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปไหน ใครจะเห็นดีหรือใครไม่เห็นดีช่างเขา ใครจะมองเราเป็นตัวปัญหาไม่ต้องไปสนใจ เราทำหน้าที่ของเรา เขาจะชอบหรือเขาไม่ชอบเราไม่สามารถไปบังคับจิตใจใครได้ นะครับแต่สิ่งที่เราทำ นะครับเราพลาดเราก็ต้องยอมรับผิด ในตรงนั้น นะครับส่วนเรื่องคดีก็ไปว่าที่ทางศาล นะครับถึงกระบวนการ นะครับเหมือนที่ตอนนี้พวกผมก็กำลังจะ ดำเนินคดีกับยูทูบเบอร์ปากแจ๋ว ทั้งหลาย พี่อปากแจ๋วทั้งหลายนะครับก็ประกาศไปถึงแอดมินทุกคน นะต่อไปนี้ใครด่าผมเก็บคลิปมา ส่งให้ผมด้วยนะครับผมได้ส่งให้กับทีมงานทนายแกะ ส่งให้ทีมงานทนายแกะ นะครับส่งให้ผมด้วยนะครับประกาศถึงแอดมินที่มีไลน์ผมทุกคน ใครด่าผม ให้ส่งคลิปมาให้ผมด้วยนะครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ตอบโต้แล้วครับผมก็จะฟ้องอย่างเดียว นะครับเรียงหน้าฟ้องอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้น ครับตอนนี้ก็เห็นคนหลายๆคนก็เริ่มออกมาดิ้นแล้ว นี่ขนาดยังไม่รับสายสิญจน์นะครับยังดิ้นกันเลย ถ้ารับสายสิญจน์นะมันจะขนาดไหน นะครับนี่ขนาดยังไม่รับสายสิญจน์นะครับ ยังดิ้นพล่านกันขนาดนี้เลย ดูอาการครับนะดูอาการเอาใครดิ้นก็ดูเอา นะครับ ก็ดูเอาใครดิ้นก็ดูเอา นะครับ ก็ตอนนี้ก็ดูเอาว่า ใครเป็นคนที่ดิ้นเยอะที่สุดคนนั้นนะครับเหมือนร้อนตัว ไม่ต้องร้อนตัวสินะครับไม่ต้องร้อนตัวออกมานั่งไลฟ์สด จะไปร้อนตัวทำไมอ่ะ ใช่ป่ะถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ด่าใคร หรือว่าคุณคิดว่าคุณด่าแล้วคุณก็เลยร้อนตัวหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะ ก็ฝากให้คิดพิจารณาให้ดี นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น คนไหนดิ้นมากที่สุดคือคนนั้นนะครับ FC จำไว้นะครับ คนไหนที่ดิ้นมากที่สุดคือคนนั้น เอาแค่นี้พอ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับดูทรงกันให้ดีๆเก็บทรงกันให้อยู่ ถ้าเก็บทรงไม่อยู่นะครับก็ตัวใครตัวมัน นะครับบอกเลยช่วงนี้พวกเรามีเวลาว่างกันเยอะ นะครับแล้วก็เรามีทีมงานแกะคลิปแกะเทปดูดคลิปลงแฟลชไดรฟ์ลงแผ่นซีดีเรามีหมด ผมคงไม่ไปตอบโต้ใครนะครับต่อไปนี้ ฟ้องอย่างเดียว นะครับ ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วย นะครับมาถึงเวลาที่พวกเราจะต้องออกมาปกป้องสิทธิ์แล้วของพวกเราบ้างแล้ว นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กัน สู้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันแล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่ธนัน แล้วก็นางฟ้านะครับนี่ยังไม่รับหมายดิ้นขนาดนี้เลย ถ้ารับหมายมันจะดิ้นขนาดไหนก็รอดูอาการให้ดีนะครับ จะไปตอบโต้ไหมไม่ตอบปล่อยเข้าไป เข้าใจปะเราพูดของเราแบบนี้แหละ นะครับถ้ามันรับไม่ได้แล้วมันก็เอาไปฟาดเองแหละมันก็ดิ้นเอง ยิ่งดิ้นยิ่งโดนอ่ะ ใช่ปะ นะครับพูดได้แต่อย่าใส่ร้ายใคร อย่าไปกล่าวหาใคร นะครับ เพราะฉะนั้นนะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ